33นะครับ ภายในห้อง ครับก็เป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างนะครับ อยู่ได้2คนนี่แบบสบายๆเลยนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็มีระเบียงในตัวหนึ่ง ภายในห้องนะครับ ก็จะมีเตียง1เตียงนะครับ พร้อมที่นอน ครับตู้1ใบ โต๊ะเครื่องแป้ง ภายในตู้นะครับ เป็นตู้ไม้ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ภายในห้องก็จะมี พัดลมระบายอากาศ ให้1ตัว ครับ มาดูห้องน้ำกันครับห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของเรา ก็ กว้างนะครับค่อนข้างกว้าง มาดูความแรงของน้ำหน่อย นี่ครับน้ำก็ไหลแรง ฝักบัวนะครับฝักบัว นี่ครับความแรงของฝักบัว โอเคนะครับระบบน้ำก็โอเค ครับ ระเบียงครับระเบียงอันนี้เป็นระเบียง ภายในห้อง ครับ ก็ใหญ่พอสมควรในที่ใช้สอยเยอะ ครับ เป็น มุ้งลวด แล้วก็ กระจก ครับเปิดให้ลมเข้าได้ ฝนตกเราก็ปิด โอเค ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ ซอยนี้เงียบสงบมากมีแต่ ผู้คนทำงานนะครับ ไม่มีเด็กวัยรุ่นมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกินเหล้าหรือว่าเสียงดังนะครับ โอเคครับ